สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถไร่ ก็จะมีเก็บสีภายนอกนิดหน่อยนะครับ ตรงซุ้มล้อ รถสภาพสวยครับ ภาพรวมก็เดิมๆครับ มีเก็บสีตรงซุ้มล้อนะครับ พักเท้า สีตัวก็เป็นสีเดิม ท่อนคลัตช์เหมือนจะยังไม่เคยตัดนะครับ สีล้อหน้ามีเปลี่ยน คันส่งหน้ามีเปลี่ยน ยางหน้าหลังเป็นยางติดรถมานะครับ สภาพใช้ได้ ด้านท้ายเป็นสีเดิมๆครับ เป็นรถไล่นะครับ ไม่มีสนิมตรงโครงหลังคา แต่ว่ามีรอยดามตรงหูช้างนะครับ เจ้าของเดิมดามมา หูช้างมันชอบขาดครับ นอกนั้นก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์ดีครับ จะมีรอยถลอกตามการใช้งานบ้างนะครับ เป็นปกติ คันนี้มีใบดันแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องดีไม่มีไอ วาล์วไม่เคก ระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายมีดังบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามอายุงานของ รุ่น แอล สามสี่ นะครับ ปกติ ไม่ได้ดังผิดปกตินะครับ ก็ถือว่าใช้งาน ได้ปกติเลย ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวาน้ำหนักปกติ น้ำหนัก เวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ คันนี้พื้นฐานรถ ยังไม่ได้เก็บอะไรนะฮะ ก็จะมีแค่ปรับสภาพภายนอก อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นก็ยัง เป็นสภาพเดิมๆ ตั้งแต่รถเข้ามา คือที่ร้านก็จะไม่ได้เน้นรถ ที่จะต้องเอามาซ่อม เพราะฉะนั้นโดยหลักรถก็จะเอามาปรับสภาพภายนอกนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ